นิทานเรื่องเสือดำกับชาวนาเจ้าเล่ห์ ลุงไสวเป็นชาวนาที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้จักในความฉลาดเกมโกงของเขา แต่ไม่มีใครกล้าตำหนิ เพราะลุงไสวมักจะใช้สมองแก้ปัญหาจนผ่านไปได้ทุกครั้ง วันหนึ่ง หลังจากที่ฝนตกหนักในหมู่บ้าน ลุงไสวก็คิดถึงเวลาที่เขาต้องเสี่ยงดวงในป่าเสียหน่อย เพราะเชื่อว่าฝนที่ตกลงมาคงทำให้สัตว์ป่าออกหากินมากขึ้น ลุงไสวเดินเท้าเปล่าเข้าป่า พร้อมกับถืออุปกรณ์ล่าสัตว์อย่างง่ายๆไว้ในมือ วันนี้ข้าต้องเจออะไรดีๆสักอย่างแน่ๆ เขาพูดกับตัวเองอย่างมีความหวัง ขณะเดินลึกเข้าไปในป่า ความเงียบสงัดของป่าทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ทุกย่างก้าวทำให้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ แต่เขาไม่สนใจ ข้ารู้ว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่โชคดีของข้า เสือหรือกวางก็ได้ ขอแค่ได้ตัวใหญ่ๆ ข้าจะรวยเละเลย เมื่อเดินเข้าไปได้สักพัก ลุงไสวสังเกตเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ ฝังอยู่บนพื้นดิน รอยเท้านั้นมีลักษณะกลมและยาว พร้อมกรงเล็บที่น่ากลัว นี่มันรอยเสือดำชัดๆ ข้าคงเจอโชคใหญ่จริงๆซะแล้ว ลุงไสวเดินตามรอยเท้าเสือดำไปเรื่อยๆ ใจเต้นตึกตักด้วยความตื่นเต้น เพราะเสือดำเป็นสัตว์ที่หายากและมีมูลค่ามากสำหรับนักล่า เขาคิดถึงเงินทองและชื่อเสียงที่จะได้รับหากจับเสือดำตัวนี้ได้ แต่เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความเงียบแปลกๆรอบตัว เสียงใบไม้ค่อยๆลดลงจนเหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเขาเอง ทำไมมันเงียบอย่างนี้ หรือเสือจะซุ่มอยู่แถวนี้นะ ทันใดนั้น เขาเห็นเงาดำๆโผล่มาจากหลังต้นไม้ใหญ่ เป็นเสือดำตัวใหญ่มหึมา มันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ พลางจ้องมาที่เขาด้วยสายตาสีเหลืองอำพันแวววาว ลุงไสวรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที เจ้าชาวนา เจ้ากล้ามาทำอะไรในถิ่นของข้า เสียงของเสือดำทำให้ลุงไสวสะดุ้ง แต่ลุงไสวเป็นคนไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขารีบปั้นหน้ายิ้มอ่อนๆ พลางพูดกับเสือดำด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง อุ๊ย ข้าไม่ได้ตั้งใจมาล่าท่านหรอกเสือดำ ข้าแค่ผ่านมาทางนี้เท่านั้นเอง จริงๆแล้วข้าก็แค่อยากเห็นเสือดำสักครั้งใกล้ๆเท่านั้นเอง ท่านเสือดำ ตัวจริงงามมากๆ ข้าไม่เคยเห็นเสือที่งามขนาดนี้มาก่อนเลย เสือดำหัวเราะเบาๆในคอ ไม่ได้เชื่อคำพูดของลุงไสวสักนิด แต่มันก็สนใจว่าชาวนาผู้นี้มีแผนการอะไร เจ้าคิดว่าข้าเป็นเสือป่าธรรมดาอย่างนั้นหรือ ข้าคือเสือผู้คุ้มครองป่านี้ ไม่มีใครกล้าแตะต้องข้า ข้ารู้ ข้าก็แค่ผ่านมา ข้าไม่มีแผนอะไรหรอก แต่ถ้าท่านเสือใจดี ข้าขอแค่ขนเสือสักเส้น พอจะเอาไปอวดพวกคนที่หมู่บ้านก็ได้ หลังจากที่เสือดำได้ยินคำพูดของลุงไสว มันก็หรี่ตาลงพร้อมกับยิ้มมุมปากอย่างรู้ทัน เสือดำไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่มันเป็นเจ้าป่าที่มีพลังอำนาจและความเฉลียวฉลาด มันรู้ดีว่าลุงไสวไม่ใช่ชาวนาทั่วไปที่แค่ผ่านมา แต่มันยังสนุกกับการฟังชาวนาผู้นี้พูด ขนเสือสักเส้นหรือ เจ้าคิดว่าจะเจรจากับข้าได้ง่ายๆ อย่างนั้นหรือ ข้ารู้ทันเจ้ามากกว่าที่เจ้าคิด เจ้าชาวนา เจ้ามาที่นี่เพื่ออะไร พูดความจริงมา ลุงไสวได้ยินเช่นนั้น ใจก็เริ่มเต้นแรง แต่เขาพยายามรักษาท่าทีเหมือนเดิม เขาไม่ยอมให้เสือดำรู้ว่าเขาหวาดกลัว หรือมีเจตนาแอบแฝง โธ่ท่านเสือ ข้าก็แค่อยากได้ขนเสือกลับไปอวดพวกเด็กๆในหมู่บ้านเท่านั้นเอง จริงๆแล้วข้าไม่มีอะไรแอบแฝงเลย ท่านก็เห็นว่าข้าไม่มีอาวุธอะไรติดตัวมาด้วยซ้ำ เสือดำก้าวเข้ามาใกล้ลุงไสวทีละนิด มันเดินไปรอบๆตัวลุงไสวด้วยท่าทีสง่างาม ขนดำมันวาวของมันสะท้อนกับแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านต้นไม้ ราวกับมันเป็นเงาที่เคลื่อนที่ผ่านป่า ลุงไสวเริ่มเหงื่อแตก แต่ยังคงทำท่าทีเป็นกันเองต่อไป เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปง่ายๆ เพื่อขนเสือเพียงเส้นเดียวงั้นหรือ ข้าต้องการอะไรมากกว่านั้น ลุงไสวรู้ว่าการเจรจานี้น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ แต่เขาไม่อยากยอมแพ้ เพราะในใจลึกๆ เขายังคงหวังจะได้บางสิ่งบางอย่างจากเสือดำ เขาจึงพยายามเอ่ยปากขึ้นอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นท่านเสือต้องการอะไรจากข้าล่ะ ข้าพร้อมทำอะไรก็ได้ ถ้ามันทำให้ข้าได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย เสือดำหยุดเดินและหันมาจ้องลุงไสวตรงๆ ด้วยแววตาที่คมกริบเหมือนดาบ มันยิ้มเล็กๆ ราวกับคิดแผนการในใจออกแล้ว ข้าจะปล่อยเจ้าไป แต่เจ้าต้องทำภารกิจให้ข้าเสียก่อน และถ้าเจ้าทำสำเร็จ ข้าจะให้มากกว่าขนเสือเส้นเดียว เจ้าจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เจ้าคาดไม่ถึง ลุงสวัยหูผึ่งทันทีเมื่อได้ยินคำว่าบางสิ่งที่คาดไม่ถึง เขารู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสทองที่เขาเฝ้ารอ ว่ามาเลยท่านเสือ ข้าพร้อมจะทำทุกอย่างตามที่ท่านบอก ขอแค่ข้าได้อะไรกลับไป ข้ายินดีทำ หลังจากที่เสือดำยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ มันก็เริ่มเปิดปากบอกภารกิจที่ลุงสวัยต้องทำ ลุงสวัยตั้งใจฟังอย่างใจจดใจจ่อ หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เจ้าอยากกลับบ้านพร้อมโชคลาภหรือ ภารกิจของเจ้า คือไปนำดอกไม้สีน้ำเงินจากภูเขาแห่งหมอกมาให้ข้า แต่ระวังตัวไว้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เจ้าคิด ลุงสวัยทำหน้างง ปากคว่ำเล็กน้อย เพราะเขาไม่เคยได้ยินเรื่องของดอกไม้สีน้ำเงินจากภูเขาแห่งหมอกมาก่อน ดอกไม้สีน้ำเงิน แล้วข้าจะไปหามันได้จากที่ไหน แล้วภูเขาอยู่ที่ไหน เสือดำหัวเราะเบาๆ มันเอียงหัวเล็กน้อย พลางจ้องตาลุงสวัยอย่างท้าทาย ก็เจ้าต้องไปหาด้วยตัวเอง ข้าไม่บอกง่ายๆหรอก แต่ข้าจะบอกใบ้ให้ว่า มันอยู่ไกลมาก ต้องเดินทางผ่านป่า ทะลุแม่น้ำ และปีนเขา เจ้ายังจะรับภารกิจนี้ไหม ลุงสวัยขมวดคิ้ว คิดในใจว่า โห จะให้ข้าไปไกลขนาดนั้นเลยหรือ แต่เมื่อมาคิดดูอีกที ลุงสวัยก็ตัดสินใจแน่วแน่ เพราะเขารู้ว่าถ้าทำสำเร็จ เขาจะได้มากกว่าขนเสือเส้นเดียวแน่ๆ ข้ารับคำท้าทายของท่านเสือ ดอกไม้สีน้ำเงินแค่นั้น ข้าไปหามาให้ท่านได้แน่นอน เสือดำพยักหน้าอย่างพอใจ แล้วมันก็ถอยหลังเล็กน้อย พลางยิ้มบางๆ ดีมาก ถ้าเจ้ากลับมาพร้อมดอกไม้นั้น ข้าจะให้รางวัลที่เจ้าฝันถึง แต่ถ้าเจ้าล้มเหลว เจ้าจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ลุงสวัยกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ แม้ใจจะหวั่นไหว แต่ยังพยายามแสดงความกล้าออกมา ข้าจะไม่ล้มเหลวแน่นอน ท่านรอดูเถอะ ลุงสวัยเริ่มออกเดินทางผ่านป่าลึก เสียงนกกู่ร้องไกลๆ พร้อมกับเสียงกิ่งไม้แตกหักใต้ฝ่าเท้า เขาแวะหยุดพักกลางทาง มองไปที่ยอดเขาที่เต็มไปด้วยหมอกคลุม เหมือนจะเตือนให้เขารู้ว่าปลายทางอันยากลำบาก โอ้ สวัยเอ๋ย เจ้าต้องทำให้ได้นะ ดอกไม้สีน้ำเงินนั้น มันจะพาข้ากลับบ้านพร้อมโชคลาภแน่ๆ ลุงสวัยเดินทางมาจนถึงภูเขาแห่งหมอกที่สูงชัน และเต็มไปด้วยพันไม้เขียวชอุ่ม สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ ส่งเสียงหวีดหวิวให้ลุงสวัยรู้สึกถึงความตื่นเต้นในใจ เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าต้องหาดอกไม้สีน้ำเงินให้ได้ แต่เมื่อเขามองขึ้นไปที่ยอดภูเขาที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ก็เริ่มรู้สึกถึงความกังวล ภูเขานี้ดูน่ากลัวจริงๆ ถ้าเจอกับสัตว์ป่าใหญ่ที่นี่คงไม่สนุกแน่ ขณะเดินขึ้นเขา ลุงสวัยพบกับต้นไม้และดอกไม้หลากสีสัน เริ่มมีเสียงจากสัตว์ป่าอย่างนกและกระรอกเกี่ยวกันบนต้นไม้ แต่ไม่มีวี่แววของดอกไม้สีน้ำเงินที่เขาต้องการเลย เฮ้ มีใครมีข่าวเกี่ยวกับดอกไม้สีน้ำเงินบ้าง ข้าไม่อยากเดินไปเปล่าๆเลยนะ เสียงของลุงสวัยดังก้องไปทั่วภูเขา และจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ ถ้าเจ้าต้องการดอกไม้สีน้ำเงิน ต้องขึ้นไปที่น้ำตกแห่งความลับ ลุงสวัยหันขวับไปมองที่ต้นเสียง มองเห็นเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งนั่งอยู่บนก้อนหิน เจ้ากระต่ายพูดได้หรือ น้ำตกแห่งความลับอยู่ที่ไหน ข้าต้องไปหาดอกไม้สีน้ำเงิน กระต่ายพยักหน้าและกระโดดเข้าไปในพุ่มไม้ ก่อนจะหันกลับมาพูด เจ้าต้องตามข้ามา แต่ระวัง น้ำตกนั้นมีปีกแมลงเสือที่อาจทำให้เจ้าหลงทางได้ ถ้าเจอมันอาจทำให้เจ้าหลงอยู่ในหมอกตลอดไป ปีกแมลงเสือ ข้าไม่กลัวหรอก ข้ามีภารกิจที่ต้องทำ กระต่ายนำทางลุงสวัยไปตามทางแคบๆ ที่ถูกปกคลุมด้วยใบไม้หนา แน่นอนว่าทุกอย่างในป่าแห่งนี้ ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความลึกลับและซ่อนเร้น พวกเขาเดินจนถึงน้ำตกขนาดเล็ก น้ำใสไหลรินจากหิน กลายเป็นละอองฟองน้ำที่พุ่งกระจายไปทั่ว ดอกไม้สีน้ำเงินอยู่ที่นั่น แต่ระวังปีกแมลงเสือ ทันใดนั้นเอง เสียงพัดเบาๆ เริ่มดังขึ้น รอบตัวลุงสวัยเริ่มมีความมืดมิด เมื่อมองขึ้นไป เขาเห็นปีกแมลงเสือกำลังโบยบินอยู่เหนือศีรษะ ข้าไม่กลัว ข้าต้องไปเอาดอกไม้สีน้ำเงินนั้น เขาเริ่มวิ่งไปยังน้ำตกอย่างมุ่งมั่น แต่ทันใดนั้น ปีกแมลงเสือเริ่มบินเข้ามาหาเขา เสียงดังวุ่นวายรอบตัวทำให้ลุงไสวเริ่มสับสน แต่เขายังคงยืนหยัดต่อไปจนถึงน้ำตก และเมื่อถึงที่นั่น เขามองเห็นดอกไม้สีน้ำเงิน สวยงามที่เบ่งบานอยู่ ในที่สุดข้าพบมันแล้ว ลุงไสวยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เสียงปีกแมลงเสือดังขึ้นรอบตัวเขา ขณะนั้นเขากำลังมองดอกไม้สีน้ำเงินที่เบ่งบานอยู่ในมือ ด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ เขาหมายมั่นว่าจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไป ข้าต้องเอาดอกไม้สีน้ำเงินนี้กลับไปให้เสือดำ เสียงหัวเราะลอยมาจากท่ามกลางหมอกหนา มันคือเสียงของเสือดำที่มองเห็นเหตุการณ์จากที่ห่างๆ เจ้าเป็นคนที่กล้าหาญมากลุงไสว แต่รู้ไหมว่าดอกไม้ที่เจ้าถืออยู่ คือของที่ข้าไม่สามารถสัมผัสได้ ลุงไสวมองไปที่เสือดำอย่างงงงวย ทำไมล่ะ ข้าได้มาด้วยความพยายามไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เพราะว่าดอกไม้นั้นมีเวทมนต์ ถ้าเจ้าสัมผัสมันด้วยมือที่มีความเจ้าเล่ห์ เจ้าจะไม่มีวันได้กลับบ้าน ไม่ ข้าจะเอามันกลับไปให้ท่านเสือดำได้ ข้าจะพิสูจน์ว่าข้าทำได้ ปีกแมลงเสือก็เริ่มเข้ามาใกล้ๆเขา และทำให้เขารู้สึกแปลกๆ ขณะที่ยืนอยู่กับดอกไม้ ลุงไสวจึงเกิดไอเดีย เขายิ้มให้กับแมลงปีกเสือ และเริ่มเต้นอย่างสนุกสนาน เอาละ ข้าจะให้เจ้าเห็นว่า แม้ในสถานการณ์ที่ลำบาก ก็ยังสามารถทำให้มันกลายเป็นเรื่องสนุกได้ การเต้นของลุงไสวทำให้ปีกแมลงเสือหยุดชะงัก พวกมันดูเหมือนจะงงงวยกับพฤติกรรมที่แปลกของเขา จังหวะการเต้นของลุงไสวทำให้เกิดความฮาในหมู่ปีกแมลงเสือ และในที่สุดมันก็หยุดบินและปล่อยให้เขาเข้าไปใกล้ดอกไม้ ดูสิ ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าความสนุกสนาน ในขณะนั้นเสือดำมองมาอย่างตกตะลึง และเริ่มเข้าใจว่าลุงไสวมีอะไรที่น่าสนใจและไม่เหมือนใคร จากนั้นลุงไสวจับดอกไม้สีน้ำเงินอย่างเบามือ และรอยยิ้มอย่างมีชัย นี่คือสิ่งที่ข้าได้มา ข้าจะไม่ให้มันหลุดมือไป ลุงไสวรู้สึกถึงพลังแห่งโชคดีที่อยู่ในมือเขา และด้วยความตั้งใจจริง เขาจึงเริ่มเดินกลับไปที่เสือดำที่รอคอยอยู่ เจ้าทำได้จริงๆ แต่เจ้าต้องทำอย่างไรกับมัน ข้าจะเอามันไปขายให้ผู้คนในหมู่บ้าน เพื่อให้พวกเขาได้รู้จักดอกไม้ที่สวยงามนี้ จากนั้นลุงไสวกลับลงจากภูเขาและมุ่งหน้ากลับบ้าน โดยในมือเขามีดอกไม้สีน้ำเงินที่มีค่าตลอดกาล เขาตั้งใจที่จะนำความโชคดีและความสุขให้กับทุกคนในหมู่บ้าน และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า การผจญภัยนี้ทำให้ข้าเรียนรู้มากมาย ถึงแม้จะมีอุปสรรค แต่ข้าไม่เคยยอมแพ้